ฮาโร้ย
ปากบางสะกอม หรอยหนัดนิ้
นกน้ำเพลิงตา สมิหลาเพลิงใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานป๋า ศูนย์การค้าแดนใต้
จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีประชากรมากเป็นอันดับสองของภาคใต้ และมีขนาดพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสามของภาคใต้ มีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีขนบธรรมเนียมประเพณี ภาษาที่หลากหลาย จังหวัดสงขลามี สิบหก อำเภอ ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปชม อำเภอจะนะจะเป็นหมู่บ้านอะไรนั้นไปตามชมกันได้เลยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่กันที่
ดีกำปงปากบางสะกอม
ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะพาทุกคนมารู้จักกับหมู่บ้านปากบางสะกอมกันนะคะ ไปตามชมกันเลย
หมู่บ้านปากบางสะกอม ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลสะกอม อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ทางทะเล ที่นี่จะโดดเด่นในเรื่องของอาหารทะเลที่สดใหม่ทุกๆวัน ปราศจากสารพิษ และหมู่บ้านนี้จะมีเอกลักษณ์ในด้านภาษา ภาษาที่ใช้กันทั่วไปนั่นก็คือภาษาถิ่นใต้นั่นเอง
ช่วงมารู้จักปากบางกันเถอะ
สวัสดีค่ะ เราก็จะมาสัมผัสประวัติความเป็นมาของชาวปากบางของชาวปากบางสะกอมแห่งนี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุม
อะลัยกุมสลาม
เราชื่อจริงว่าอะไร
แซ่ซิลี
เราจะมาถามประวัติความเป็นมาของชาวปากบางแห่งนี้มันเกิดมาแบบคือ
ชาวปากบางที่นี่มันกำเนิดมาในบ้านสะโกมบ้านสะโกมเป็นหมู่บ้านแค่ว่าใหญ่จากก่อนสามพันคนเพราะในในหมู่นั้นเดี๋ยวมีสองสองหมู่ก็แบ่งแยกออกหมู่สองกับหมู่หมู่หนึ่งมันเป็นคนชาวนาชาวสวนก็อยู่มาอยู่มาก็เขาเลยลงมาทะเลเอาเราออกทะเลออกเช้ากันได้ก็ข้ามขามากันนี่เลยมันได้ มากันได้อ่าได้อาหารเล่นได้สดๆแล้วก็ได้เบียร์ใจประมูลรางวัลกับมันได้เป็นบืนเป็นแสนแต่รางวัลที่เอาจากบาทไม่ได้ ของในทะเลมาเป้ปวนเอาตามนั้นเด้อค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะเราจะมาสัมผัสแม่ค้านะคะแม่ค้าที่จะมารับอาหารทะเลที่จะไปขายให้กับชาวจะนะหรือชาวหาดใหญ่นะคะอัสสลามุอะลัยกุม
อะลัยกุมสลาม
เราจะมาสมเออเราจะมาสัมผัสวะดอนะวะดอชื่อจริงชื่ออะไรคะ
เอมิดอซาเละ
ค่ะวะดอนั้นขายปลาอาหารทะเลนี่กี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบปี
ค่ะแล้วอาหารทะเลนี่ได้บางวันนี่ได้ผือมังได้หมากมาย
รางวัลได้ห้าร้อยเอาแน่นอนไม่ได้
แล้วอาหารทะเลบ้านเรานี่สมบูรณ์มาอาหาร
ไม่มีผิดไม่มีอะไรของธรรมชาติไม่สารพิษ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
จ้าจ้าไม่เป็นไร
ช่วงมารู้จักการทำประมงกันเถอะ
อัสสลามุอะลัยกุม เราที่มาสัมผัสการทำอวนบอกชื่อว่าชื่ออะไร
ฮายีลาเต้
อืม
มัดลาเต้
อืมแล้วก็อวนนี่เททำนี่ใช่ทำอะไร
ใช่ทอดแห อันนี้เขาเรียกว่าแหคนทะเล
แล้วก็อาชีพที่ยทำอยู่ทุกวันนั้นทำอะไร
ก็นี่ทำสองสิ่งนี้อันนี้ก็แปลงแดงอะไร
แล้วก็ อวนนี่นี่ใช้ประมาณใช้ได้กี่เดือนใช้
อ๋ออันนี้แล้วแต่ว่าพูดเดี๋ยวไปจ่ายบางคนก็จ่ายตีนหนึ่งเป็นปีนึงแบบนี้นะนี่ ก็จ่ายเป็นปี
นี่นะคะคืออวนที่เสร็จแล้วนะคะ
อ่า
นี่นี่ก็คือทำเองใช่ไหม
ทำเอง
ทำรายได้ได้ได้มากมายใช่ไหมที่ที่ออก
อ๋อ รายได้นี่เราเรานั่งปะนี่รายได้มันมีนะ เราขายไปช่วงปะนี่เป็นตีนปะนี่ก็ตีนหนึ่งก็สองพัน แต่ว่าเป็นตัวเปล่าปะนี่ก็มันหกร้อย
ขอบคุณค่ะอัสสลามุอะลัยกุม
ผู้แตงเบา
ขออนุญาต ให้บอกชื่อแนะนำชื่อ ชื่อเล่นก็ได้ชื่อชื่อจริง
รอหิมะ
กะรอก็ได้เอาเนาะ
จ้าเราจะมาสัมผัสกะรอนะคะ กับการทำทำอวนเทจะไปดักปูในทะเล นี่ก็คืออวนเท เทเขา ทำไหมเขาทำแบบนี้เลยนะคะ
ไปกินเคยไปกินย่ำกันเลย
นี่ นี่นะคะ วิธีการทำอวนนะคะ ของคนในชุมชน
ก็ก็ไม่ผือใบตี ไปทำมาไปส่งไอ้นุกตัวเป็นตกเลย ยิ่งไอ้นุกอะไรชายวะไปส่งมันที่กันนี้พ่น
แล้วก็
พาอะไรไปให้มัน
อวนนี้นี่มกหนึ่งก็คือ เขาจะจางเป็นเป็นมกหรือเป็นหัว หัวหนึ่งเท่าไร
มกนึงคือหา
พื้นหนึ่งค่ะพื้นหนึ่งจะสิบบาท
พื้นหนึ่งจะสิบบาท แล้วก็มันก็เป็นมกนี่ก็คือหาพื้นนั่นรา ราคาที่เขาได้ก็คือ
สามร้อยห้า
สามร้อยห้าสิบนี่ก็คือ
สองวัน
สองวันที่ทำ
ได้สามร้อยห้าสิบ
จะใช่ก็คือมันเป็นอีกหนึ่งอาชีพของคนในชุมชนของเรา ขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม ว่าว่าชื่ออะไรคะ
ชื่ออายีซากุยอี
นี่นี่อ้วนนี่ว่าออกมาทำอะไรอะพันผือนี่
เอามาตัดเอาขีบเอาเนื้อ วันไม่เอาเลยวันนี้
อ้วนนี่เขาไม่เอาเลยก็เลยต้องเปลี่ยนเนื้ออ้วนไหมพันนั้นเนาะ
ใช่ใช่
เสร็จอ้วนนี่คอยใช้ทำอะไรมั่งฮาปูฮาปลาพันนี่เหรอ
วางวางปูกัดปู
ว่างปูกระปูอ้วนนี้นี่เขาใช้ เอ่อเอาไปใช้นี่ประมาณกี่เดือนกี่วันกี่ปีอะคะ
ประมาณเดือนประมาณไม่เกินสองเดือนวันนั้น ไม่เกินสองเดือน
เออ
ขีบไม้ลาวทำไม้ลาวมันนั่น
อ๋อ
เอามาเปลี่ยนเนื้อแล้ว
ก็คือคนที่นี่ส่วนมากเขาจะทำประมงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ทำประมงหาปูหาปลากับทะเลนี่
ใช่
ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อพอเราได้ปูได้ปลามานี่คือว่าเราเอาไปทำอะไรเอาไปขายหรือว่าเอามากินเอง
ไปขายขาย
เอาไปขายก่อน อ๋อ
เพราะมันเป็นอาชีพ
มันเป็นอาชีพของคนหมู่บ้านที่นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
สำหรับการเดินทางไปหมู่บ้านปากบางสะกอมแห่งนี้ จะใช้ถนนสายปัตตานีหาดใหญ่ ซึ่งห่างจากตัวเมืองจะนะประมาณ แปด กิโลเมตร เมื่อถึงปากบางสะกอมแล้ว ทางเข้าของหมู่บ้านจะอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนปากบางสะกอมค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราก็ขอจบการนำเสนอ
ดี
กำปงปากบางสะกอม เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย